สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการก่อไฟนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยก่อไฟมาก่อนนะครับ เช่น คนในเมืองนะครับที่มาเที่ยวในป่าแล้วก็มีไฟแช็ก มีอุปกรณ์ครบแต่ว่าก่อไฟไม่เป็นนี่ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งนะครับและผมจะสอนวิธีการก่อไฟยังไงให้ติดง่ายและก็รวดเร็วด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาชมพร้อมกันครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะหาไม้แล้วก็ มาหาหาไม้แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะก่อไฟตรงที่ผมจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาไม้ก่อนครับ นี่ครับอันนี้ผมก็หาไม้ได้แล้วนะครับอ่าแนะนำครับหาไม้ที่มันแห้งนะครับ เอาไม้มันแห้งครับอันนี้ผมก็เก็บ ไม้ทั่วไปครับ มันแห้งไปแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูครับ อ่ะตอนแรกเราก็หักเป็น เป็น อะไรนะ เป็นนี้ก่อนนะครับ หักเป็นสั้นๆก่อนครับเป็นท่อนๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องยาวนี่ก็ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องสั้นเกินครับเอาแบบพอดีพอดี อ่าอันนี้นะครับแนะนำนะครับเวลาเราจะก่อไฟให้เราตั้งไม้ให้มันเป็น ฉากแบบนี้นะครับนี่ครับ มันมี มีรูอยู่ข้างในนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ วิธีก็คือนี่ครับ เราตั้ง สองอันสองไปก่อนหนึ่ง แล้วก็ทับไปอย่างนี้นะครับ ทำไงก็ได้ให้มันมีรูอยู่ข้างตรงกลางนะครับเพื่อไว้ใส่เชื้อไฟ อ่าแค่นี้ก็พอนะครับ เวลาเราจุดไฟแล้วก็ใส่อยู่อันนี้มันก็จะ ขึ้นแล้วก็มันจะกินรอบๆจากนั้นเราก็ค่อยใส่ อันไม้อันใหญ่เข้าไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ ครับ วันนี้ผมจะใช้ ถุงถุงพลาสติกนะครับแล้วก็ไปเช็ด อันนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับอันดับอันดับแรกเราหมุนขึ้นตรงนี้ก่อน ทำไงก็ได้ครับให้มัน ให้มันแข็งเป็นอย่างนี้ครับ อ่า แนะนำเราใช้อันเล็กๆก่อนนะครับ แรกๆแล้วก็ค่อยๆเติมไม้ใหญ่ครับฟืนใหญ่เข้าไปนะครับ ให้มันกินไม้เนื้อเล็กๆก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟเริ่ม ลุกให้เห็นแล้วนะครับอ่า ครับ ถ้าเราตั้งไม้รอบๆอย่างเงี้ย มันจะกิน รอบๆแล้วก็มันจะค่อยลามครับอ่าตอนนี้ผมก็ ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับพอดีว่าผม จะต้ม ไส้ไก่ให้กับปลาครับผมก็เลยย้าย มาตั้งตรงนี้นะครับ ตะกี้ผม ผมก่อไฟ ตรงจุดนี้นะครับแต่ว่า พอดีว่า พื้นเปียกนะครับที่มันเปียกผมก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับไม้เมื่อกี้ที่ผมใส่ตอนแรกผมย้ายมาอยู่นี่นะครับ โอเค สำหรับใครที่ต้องการ ก่อไฟนะครับแนะนำตั้งไม้ให้มันเป็น ฉากนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ดูแล้วถ้าว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง ของผมด้วยนะครับช่อง Mang Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ